เคยเห็นป่ะ ไวโอลินแบบ หงายหลังสีหลังติดพื้นเลยนะเว้ย เออนี่ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ต้องอันนี้ เอาเอา
เอายังเอายัง
อ่ะมาแล้วรอทุกคนไลค์ รอทุกคนทักมาอยู่ ไลฟ์สดกัน มาแล้วของหนูมาแล้วนะ
มันไม่ขึ้น
เออ
จากเปิดไลฟ์แล้วไม่เห็นมันขึ้นเลย
มาแล้วมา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  มา ติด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 ต้องติดไมค์ เอาให้ถึงจมูก
เนี่ยวันนี้ยิ่งดีด้วยวันนี้เป็นหวัดด้วย
เออเป็นหวัด ตรวจมายัง
ตรวจแล้วตรวจ มีขีดนี้ลบออก
สวัสดีค่ะทุกทุกท่านเอ๊ะทำไมไม่เห็นคอมเมนต์
ใช่ไหม เนี่ย
ทักทายกันเข้ามาหน่อยค่ะ
เห็นไหมตรวจมาแล้วสองขีด
อืม จะมาหลอกกันทำไมเนี่ย ทุกๆคน อยากให้ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาทำไมวันนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นคะ
เออไม่เห็นอะไรเลย
ไหนนะคะ เอเอเอไหนป๋าลองคอมเมนต์ซิ สดจัดไม่ test ก่อนนะ
ฮะ
เสียงเราเน่ะชัดเจนแต่ว่าคอมเมนต์มาแล้วเหรอ
มาแล้วเนี่ยคอมเมนต์มาแล้ว
โอเค
ใน เฟซบุ๊ก แต่ในนี้ไม่เห็นมันขึ้นเลย
อ๋อสวัสดีเออเดี๋ยวนี้มันช้านิดนึง คุณนัทบอกว่าสวัสดีครับคุณรอนคุณตาโตพี่ชะอ้อนบอกว่าสวัสดีครับมันก็เข้าเรื่องทุกๆคนคุณอุทิศก็ทักทายเข้ามาช่วงเวลานี้ใครมีคำถามอะไรให้สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ไม่ อ่ะมาไวไปไวนะวันนี้สิบสิบห้านาที
เพราะว่าเดี๋ยวป๋าจะต้องไปสอน
ยี่สิบนาทีเอาซอเต็มเต็ม
อ่ะ เอาคำถามที่ค้างคาใจตั้งแต่เมื่อครั้งที่แล้วก่อนนะคะ เข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลย
มาเร็วไปเร็วคนอื่นถามถามทิ้งไว้ถ้าตอบได้จะรีบตอบภายในสิบห้านาทีนี้คุณตู่ถามมาว่าช่องแอร์ตรงกับประตูเข้าบ้านแก้แบบไหนดีครับ
อืม ติด
ช่องแอร์ป๋าเข้าใจช่องแอร์ไหม
เออเปิดหน้าแอร์มันตรงติดกระจกสามนิ้ว
เท่ากับว่าเวลาที่ลมแอร์มันพุ่งออกมามันจะพุ่งออกไปสวนกับหน้าบ้านใช่ไหมหน้าประตูเข้ามาไอประตูพลังก็จะเข้า
นอกบ้าน อืม
ไอช่องแอร์ก็พลังสวนออก ติด
กระจกสามนิ้ว
กระจกสามนิ้วที่เหนือกรอบประตูเพื่อให้สะท้อนแอร์กลับไป
ใช่ ถูกต้อง
อ่าเป็นการ
หรือใส่หน้ากาก
โอ้ใช่ใส่หน้ากากแอร์คุณพอแอร์มันพุ่งอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะมันมีกระพือกระพืออย่างนี้ใช่ไหมเราใส่หน้ากากบังมันไว้เวลาแอร์มันอยู่ข้างในมันก็กระพือกระพือมันโดนหน้ากากใช่ป่ะ
ใช่ อ่า
แอมก็ตกลงไม่สวนกลับออกไป
แต่ต้องระวังอย่าไปชิดจัดถ้าชิดจัดแอร์มันจะตัด
มันเย็นจัดของตัวมันเองใช่ป่ะก็ทำเขาเรียกว่าเหมือนฮูดให้มันอะยื่นยื่นออกมา
ใช่ เออ ยืนนิดนึง
ไกลนิดนึงอ่ะคุณป๊อปปี้อายบอกว่าบ้านตรงข้าม แต่งประตูหน้าบ้าน คือเขาใช้ใช่รูปสามเหลี่ยมเล็กใหญ่ลายกระจกแตกแก้ไขโดยใช่ เคสอะไรฮะท่านอาจารย์หนูขอแปลบอกว่าเหมือนกับว่าบ้านตรงข้ามนะมองไปแล้วเขาเห็นการแต่งประตูของบ้านตรงข้ามอ่ะใช้รูปสามเหลี่ยมมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งใหญ่บนประตู
เออ เออ
เออแก้ไขยังไงดีเราเห็นแล้วเขาเขาคงเข้าใจว่าอุ๊ยเหมือนไปเห็นธาตุไฟ
เออโอ้โห
โอ้โหขี้มงขี้โมกเนาะ
คิดหนักเลยเนี่ยเอาหนังติ๊กไปยิง หนังติ๊กยิงกระจกเหรอ มันไปแก้อะไรได้ละบ้านเพื่อนทำ
ใช้ประตูสามเหลี่ยมยังไงวะเดี๋ยวงง
มันก็เป็นลายนั่นแหละก็คงประมาณว่าเออลายมันเป็นลายสาม
อ๋อลายลายลายโอเคโอเคโอเค
ก็
คือแสดงว่าเขาเรียกลูกบัวใช่ไหม
อืม
ลูกประตูอาจจะเป็นลูกฟักเออลูกฟัก
เออลูกฟัก เออ ไม่ใช่ลูกบัว
<laughs> ลูกไม่ว่าจะลูก
หรือว่าเป็นลายอย่างเงี้ยเป็นกระจกลายอย่างเงี้ยก็
เออเออสมมุติว่าเขาใช้
ช่างมันเถอะก็อย่าไปไปเป็นอะไรมากเพราะมันแก้ไม่ได้มันเป็นสภาพแวดล้อมที่เรามองเห็นแค่นั้นเอง
เราติดกระจกยันน้ำภูเขาบ้านเรา
อย่างมากอย่างมากถ้า เออเราก็ติดการบ้านเราเนี่ยอย่างกระจกน้ำภูเขากระจกนูน หรือว่ากระจกนูนโป๊ยป่วยอย่างเงี้ยก็ติดได้ก็แก้บมงคลแล้วก็
เออ
อ่าที่สำคัญคือถ้ามันมีพื้นที่ปลูกต้นไม้บัง
อืม
อืมก็ก็
คือมันเหมือนเอางี้ให้เราอ่ะมีความรู้สึกว่าเราอ่ะ อยู่ในอาณาเขตของเราแล้วเราป้องกันตัวเราดีกว่าเราอย่าไปสู้กับใครเขาเราก็คือเหมือนกับปิดไม่ให้เห็นเขามองไม่ให้เห็นเขาหรือทำอะไรที่เราจะสามารถควบคุมของเราได้ดีกว่า
เออ สู้เขามองไม่เห็น เออ ควบคุมได้ถูกต้อง
อ่ะถ้างั้น
แล้วก็ส่วนหน้าบ้านเรามันเป็นเบสิกแล้วที่เราควรจะมีก็คือเนี่ยสูงสุดคือยันกระจกน้ำภูเขา
อืม ค่ะ
ย่อมลงมาหน่อยก็เป็นโป๊ยข่วย
อืม
นะแต่ว่าต้องติดนอกบ้านนะโป๊ยข่วยกระจกนูนอย่างเงี้ยก็จะกันอัปมงคลได้ที่บอกไม่เห็น
ค่ะ
หรือว่าถ้ามามีโอกาสมาที่อาคารเรียน จังหวะที่เขาแจกติดยันก็ได้
อืม
ยันอาจารย์ที่แจกให้ยันเหลืองอย่างเงี้ยการพิฆาตเอออย่างนี้ก็ก็โอเค
ค่ะ อืม อืมอ่ะสอบถามกันเข้ามานะคำถามอื่นมาต่อกันด้วยคำถามของคุณสุภาพรเอนเดอร์สันเอนเดอร์สันนะ
เออ
เขาบอกว่าสวัสดีคุณเราคุณตาโตหน้าต่างตรงกันสามารถใช้เคสอะไรแก้ไขได้บ้างตาโตพอจะนึกภาพออกก็คือเหมือนสมมติคุณมี อยู่อยู่ในบ้านแล้วมีโถง
เออเออ
แล้วคุณก็มีหน้าต่างอยู่ตรงนี้
เออ
ในขณะที่ทางซ้ายคุณก็มีหน้าต่างอยู่ตรงนี้ขวากับซ้ายมันอาจจะตรงกันหรือประตูเข้าแล้วมีประตูมีหน้าต่างหน้าบ้านแล้วก็ตรงกับหน้าต่างหลัง
เออเออ เออ อ่าอ่า โอเค
อ่ะ
อันเนี้ยถ้าในทางวิทยาศาสตร์พลังมันจะวิ่งทะลุ
รุ่งออกไปเลย
เออลมมันจะแรงแล้วมันก็จะทะลุออกไปตรงๆ
ค่ะ
ทำให้เสียนะ
อืม
ปราณดีหรือว่าที่อาจารย์เขียนไว้เนี่ยหน้าต่างเนี่ยเป็นตัวนำพลังที่เป็นมงคล เข้าบ้าน
อืม
อันเนี้ยไม่ต้องใช้เคสง่ายที่สุดคือติดม่าน
ม่านซีทูก็ได้
อ่าม่านสีตูถ้าแดดออกข้างไหนก็ปิดข้างนั้น
อ่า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 
เออ
เข้าใจ อืมอ่ะจบด้วยการแก้ไขด้วยม่านแล้วกันแต่ก็อย่าให้ม่านทึบเกินไปคุณต้องให้แสงสว่างเข้ามาด้วย
ถูก ใช่ใช่ ก็เป็นม่านโปร่งนะม่านโปร่งแต่ว่าอย่าโปร่งมากโปร่งให้มันแบบทึบๆนิดนึงเออ
อืมค่ะ อืม ค่ะ อ่าต่อมาเรามีชาวฮ่องกงนะคะฮิรายามะ
เออ
อ่าถามมาว่าคุณรอนคุณตาโตอยากถามว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เด็กพนักงานขโมยของในบริษัทไปใช้ ฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วมันเป็นทิศของพวกพนักงานพวกบริวารอะไรเนี่ยแหละ
เออ
ที่บ้านน่ะข้างนอกเป็นที่จอดรถค่ะ
เออ
แสดงว่าแหว่งไง
เออเออ
แหว่งออกมาเป็นที่จอดรถความปรารถนาในเรื่องตรงนั้นหายไป
อ่าฮะอ่าฮะ เออ
อืม อย่างไรว่าเซทำไงอ่าต้องแก้ไขเรื่องบริวารส่วนใหญ่เจอกัน
โอ้โห ลำบาก เอาของไปใช้เหรอ
เออเอาของไปใช้เขาใช้ว่าอย่างนี้
อืม
เอาของไป ใช้จริงเขาใช้คำว่านี้
เหรอ
ฝั่งทิศตะวันตกเอาของไปใช้
มันต้องดูการรั่วไหลอย่างอื่นด้วยนะนอกเหนือจากดูทิศตะวันตกอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหา
อืม
อย่างเช่น
อ่า
อ่าบ้านมีประตูเล็ก
อืม
มีรั้วประตูรั้วแล้วมีประตูเล็ก บริวารไม่เชื่อฟัง
อืมอืมอืม
เหมือนประตูคนเข้ากับประตูรถเข้า แต่ตรงนี้ออกไหม
จ้ะ อ่า
อ่าไม่ว่ามันจะอยู่ทางไหนก็ไม่ดีทั้งนั้น
อ๋อคือมันมีประตูน้อย
เออ
เออ
ทำให้บริวารไม่เชื่อฟัง
ประตูใหญ่เนี่ยก็มีอยู่แล้วแต่ยังจะมีประตูน้อยเอาไว้ผุบเข้าผุบออกอีก
อืมถ้าจะแก้ไขนะเบื้องต้นเลยแล้วก็ทำให้เราควบคุมได้เนี่ย
อืม
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือต้องดีก่อน นั่นหมายถึงเราเจ้าบ้านต้องแข็งแรง
ทิศ อ่าเจ้าบ้านต้องแข็งแรง
เออก็จัดการให้มันสะอาดสว่างโล่งเป็นระเบียบแล้วกันเนาะ
อืมอืม
แล้วก็ในส่วนทิศตะวันตกถ้ามันแหว่งหายไปจริงๆเนี่ยเราก็แก้ได้ด้วยการที่ตั้งราศีปีไก่ ไก่บนกองเงินกองทอง
อ๋อเพราะทิศนั้นคือราศีปีไก่เขาครอบครองอยู่ไก่หายตัว
เออมัน เออบริวารหายเลยทิศตะวันตกคือเรื่องบริวารบริวารไม่ดี
เออบริวารหาย
เดี๋ยวเพราะฉะนั้นบริวารมันจะเกี่ยวบริวารกับ
อืม
เอ็น ดับเบิลยู ดับเบิลยูกับ
อืม
เอ็น ดับเบิลยู เนี่ยไม่ไม่แข็งแรงอ่าเพราะฉะนั้นก็แก้ไขในการที่ทำ
อืม
เอ็น ดับเบิลยู ให้แข็งแรงซะแล้วก็ไปลดความอ่อนแอของ W ในการที่ตั้งไก่
อืม
อ่าแล้วก็ถ้าเป็นอาถรรพ์ก็ติดกระจกวงรี
อืม
ที่เอ็น ดับเบิลยู แล้วก็ W
ค่ะ
เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็น่าจะช่วยควบคุมได้แล้วก็อีกอันนึงก็ต้องอาจจะต้องใช้วิธีการตรวจสอบนะ
เออ อืม
มีล็อกเกอร์ซะเหมือนกับพนักงานเซเว่นเนี่ยเขาทำได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมพนักงานโรงแรมพนักงานขายทองเขายังควบคุมได้เลย
ใช่ อ่า
เออ
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ระบบตรวจสอบเราด้วยก็ทำให้มันเป็นเป็นถูกต้องแล้วกันมันก็จะได้ควบคุมได้
ค่ะ อืม อ่ะ
นะ
คุณสุชัญญานะคะบอกว่าในยุคเก้า ถ้าจะขุดบ่อน้ำในพื้นที่บ้านที่อิงทิศใต้ขุดบ่อทิศไหนจึงจะดีครับ
โอ้ไม่ดีเลยทิศใต้ไม่ดี
เดี๋ยวในยุคเก้า
เออ
นี่คือหนึ่งโจทย์ถ้าจะขุดบ่อในพื้นที่แล้วบ้านเขาอะอิงใต้
อ๋อก็บ้านอิงใต้ใช่ไหม
เออแสดงว่าบ้านเขาอะอิงใต้
มันน้ำที่
อ่าในทิศใต้
น้ำที่เป็นมงคลเนี่ยมีอยู่ ไม่กี่ตำแหน่ง
ค่ะอืม
นะ หลักๆในทิศในยุคเก้าเรามีแค่สองตำแหน่งคือทิศเหนือ เพราะฉะนั้นทิศเหนือกับทิศตะวันออกเฉียงใต้เออ
ออกเฉียงใต้
ดังนั้นถ้าหลังบ้านเป็นทิศใต้หน้าบ้านเป็นทิศเหนือ ขวามือเนี่ยไอ้ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นทิศตะวันออก
เออ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือมันก็จะได้ฝั่งฝั่งหลังบ้านแต่ว่ามันก็กลายเป็นฝั่งเสือเออ
มันเป็นน้ำเสือสิ
เนี่ยเห็นไหม
คิดว่าหน้าบ้านน่าจะดีสุด
หน้าบ้านดีสุดแต่ก็ต้องระวังว่า
ต้องไม่ชิดอีกไม่ขวางทาง
ไม่ ไม่ไม่ไปอยู่ฝั่งเสือแล้วกันพยายามให้มันอยู่ฝั่งแต่ว่าข้อห้ามอันหนึ่งนะ
เออ
ก็ห้ามมีบ่อน้ำหน้าบ้าน
เอา
เนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ยไม่มาเรียนเสียใจไม่ได้มาเรียนวันนี้ป๋าจะสอนเรื่องนี้
ตายแล้ว โอ้ my god
อืม
โอ้คุณตู่เมื่อกี้คุณตู่มารายงานตัวเราตอบคำถามที่คุณตู่ถามไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะวันนี้มาเรียนหรือเปล่าแล้วคุณ
เออ มาย้อนดู มาเรียนอยู่ที่ไหนมั้ง
เออ
เฮ้ย
คุณสุชัญญาป๋าตอบไปเมื่อกี้คร่าวๆไปก่อนนะว่าถ้าคุณยังไม่ขุดนะ
เออ
อย่าเพิ่งขุดละกันสมมุติว่า
อย่าเพิ่งขุด คือแล้วแล้วแต่สมมติถ้าเจาะบาดาลอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออถ้าเจาะบาดาลไม่เป็นไรฝั่งเสือก็ได้
อืมอืมอืม
นะตรงไหนที่มันมีน้ำเขาเซอร์เวย์แล้วมันเจาะได้ก็เจาะ
อืม
แล้วก็ทำอย่าให้มันมองเห็น
ค่ะ
อ่าแล้วก็ต่อไปให้มีแท้งน้ำอยู่ฝั่งมังกรของบ้าน
อืม
เอออันนี้ก็ก็ก็ช่วยได้ก็คือใช้วิธีการไม่เห็นน่ะ
โอ้ ค่ะ
อย่างที่บ้านภูเขาเนี่ยเวลาท่านอาจารย์เจาะน้ำบาดาลแล้วท่านอาจารย์ซ่อนไว้เนี่ยท่านอาจารย์ก็จะสร้างเป็นรูปหินจำลองครอบไว้
อืมอืม
ก็มองไม่เห็น
ค่ะ
อ่าก็ถือว่าก็โอเคแล้วก็เราก็ลากสายไปแล้วก็ให้ไปเก็บแท้งน้ำ เนี่ยอันนี้คือคือที่ดีแต่สมมติถ้าบ่อเนี่ยป๋าไม่เข้าใจคำว่าบ่อก็คือถ้าเป็นบ่อแบบโบราณเลยเงี้ยมันมีตำแหน่ง
เขาจะขุด
ดูยากมาก
เออเขาจะเอางี้
หรือว่าขุดสระน้ำเขาเรียกบ่อ
ขุดบ่อเหรอ
เออป๋าไม่รู้ว่าเขาจะขุดอะไรไง
เบื้อง คือเบื้องต้นเรื่องน้ำมันอันตรายถ้ายังไม่คิดยังไม่ต้องรีบที่จะทำเป็นไปได้คือมาเรียนหรือไม่งั้นมาติดต่อแล้วก็
เออ
เชิญเราตรวจฮวงจุ้ยไปด้วยเลยดีกว่าแล้วคุณจะได้
เออถาม ถามดีๆ
อะไรเออ
เพราะว่าเราไม่เข้าใจอย่างเช่นบางทีบ่อเขาอาจจะหมายถึงสระน้ำนึกออกไหมถ้ามันต้องใช้คำว่าขุดเนี่ย หรือว่าถ้าขุดบ่ออย่างที่เรานึกคือบ่อแบบโบราณกลมๆลึกลงไปอันนี้มีไปเรี่ยราดไม่ได้ต้องมีเฉพาะมีตำแหน่ง
เออ อ่ะ อืมคำว่าบ่อ
สมัยโบราณเขาห้ามมีบ่อน้ำหน้าบ้าน
ถูกต้องถูกต้อง
ห้ามข้ามบ่อน้ำเลย
เดี๋ยวจะ มันจะมี การเขาเรียกอะไรนะ
เออเป็นอาถรรพ์เป็นอะไร
เออเป็นอาถรรพ์เป็นอาถรรพ์อ่ะต่อมาเอ่อคุณฟอร์มูล่าวัน คนนี้ไม่เคยเห็นหน้านะแต่ว่ามาเป็นเอฟซีมาทุกคำมามาประจำถามข้อหนึ่ง
เออ มาทุกคำถามเออ เออ
กระเป๋าตังค์จำเป็นต้องสีดำไหมแต่ก็ชอบและใช้จนติดแล้วแต่ถ้ามีสีอื่นมีแนะนำไหมคะ
สีม่วง
ช่วงนี้ต้องเอาสีม่วงเลยแล้วกันคือจริงๆเออม่วงอย่าอย่าแปลกป๋าเคยสอนไว้ในเรื่องของกระเป๋าตังในรายการ
ม่วงแบบม่วงตุ่นตุ่น ฮะ
Worldwide ครั้งหนึ่งนะสามารถติดตามดูได้ที่ช่อง
เออ
YouTube เพราะว่าเอาไปลงเป็น
เออ
YouTube อาจารย์หมาเว้นวรรคแล้วก็แฟนคลับ
เออ
อ่าอาจารย์ป๋าเคยบอกแต่ถ้าคำถามเอาตอนนี้เอาเพื่อให้ได้ตอนนี้เลย
อืม เออ
ให้แนะนำสีม่วงตุ่น
สีม่วงตุ่นตุ่นสีม่วงม่วงเลือดหมูอ่ะ
ๆจะใช้สีดำก็ไม่ผิดปกติโอเคใช้ได้อืมข้อสองประตูหน้าบ้านทำจากไม้แต่สีขาว
ไม่ผิดปกติได้ได้ได้
ทาสีขาว
ไม่เป็นไร
อ่าเขา
แต่ต้องดูทิศนิดหนึ่ง
เออเขาบอกว่าต้องแก้ไขยังไงถ้าไม่เปลี่ยนประตูใหม่ และถ้าไม่ทาสีประตูเพิ่มขอแบบแก้ไขง่ายๆค่ะขอบคุณก็ไม่ต้องแก้ไขเลยเลยไม่ได้ผิดอะไร
ไม่ต้องทำเลย ปล่อยไว้งั้น
อืมคือเขาคงจะคิดว่าเฮ้ยจะต้องทาสีแดงอย่างเดียวสีแดงเลือดหมูอย่างที่เราบอกอย่างเดียวก็สีไม้ปกติก็ได้เป็นไม้ปกติก็ได้ประตูไม้สีขาวก็ได้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ใช่ใช่ โอเค
เออก็โอเค
ไม่ไม่มีปัญหาอะไร
ลายสีไม้ไม้ไม้อะ
อืม
ไม้ไม้ครีมครีมก็ได้อ่าได้หมดนะ
ใช่ อันนี้อยากให้มันดูเนียนหน่อยนะเอาสีม่วงไปจุดก็ได้
อืม อ๋อหรือเขาอาจจะเหมือนกับประมาณว่า อืม
จุดสีม่วงก็ได้
จุดสีม่วงบนประตูสีขาว
อืม
เอาห้าธาตุไปเลยแล้วกันทุกคนเออเออเอออย่างเงี้ยไล่ไปเลยดีกว่าเอออะถ้าอย่างนั้น
<laughs> เออ สีม่วงขาวเป็นมงคลใช้ได้
อ่ะ
เออ
โอเคเมื่อกี้ก็มีคนมาถามบอกว่ามีถ่ายลง YouTube ไหมตาโตมอ่าไม่เข้าใจคำถามนี้เขาอาจจะดูแล้วเขายิงคำถามมาคือหนึ่งเมื่อคราวที่แล้วเราบอกว่าเวลาที่เราอ่ะจะไปขึ้นเหนือล่องใต้แล้วเราจะจัดสัมมนาเขาก็อาจจะถามคำถามว่าวันที่ป๋าจะสัมมนาจะถ่ายลง
เออ เออเออ
YouTube ไหมนั่นคือเรื่องที่หนึ่ง
เออเออ
ตาโตเข้าใจคิดว่าเขาถามคำถามนั้นมากกว่า
โอ้ อาจจะมีแต่ว่ามันก็แวบๆอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตลอดทั้งรายการเราจะไปแช่ว่าเราสอนกันทีบางทีสามสี่ชั่วโมงเนี่ยเนาะมันก็ถ่ายทอดไม่ไหวหรอก
เออ เออจะเรียนฟรีอย่างนี้เหรอถ้าอย่างนั้น
ไม่ไม่เราเรียนเรียนเรียนมีคอร์สเรียนอยู่แล้วเพราะมันต้องมีค่าโรงแรมมีค่าสถานที่มีค่าเบรกอะไรเงี้ย
ใช่ อ่าอ่าตาโตเข้าใจ
อันนั้นเราก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันจ่ายเราส่วนค่าเรียนเราไม่ได้ไม่ได้คิดเป็นค่าจ้างค่าสอนอะไรนะ
อืม
เราคิดเป็นค่าดำเนินการแค่นั้นเอง
อืม
ส่วนเรื่องถ่ายเนี่ยเราก็เหมือนที่ป๋าสอนที่บ้านภูเขาอะแต่โตก็ไปถ่ายให้ดูแวบๆเออเป็นน้ำจิ้มเพิ่งถ้าจะเอาเนื้อหาสาระ
เอาแวบแวบ
มันก็คงไม่ได้เอามามาลงทั้งหมด
เออ
นะ
โอ้เรื่องบ่อน้ำยังไม่จบน้องซันน้องซันถามมาว่าในทิศใต้ยุคเก้ามีบ่อน้ำผุดหลังบ้านอ่าคราวนี้กลายเป็นว่าในทิศใต้ยุคเก้า แก้ไขยังไง
ปลูกต้นไม้ล้อมมัน
เพราะว่าทิศใต้ในยุคเก้าจะต้องเป็นภูเขาอ่าแต่น้องเขาก็บอกว่ามันดันมีน้ำ
เออปลูกต้นไม้ล้อมตั้งหิน
โอเค
เออ
ล้อมบ่อนั้นซะ
เออ
อ่าคุณอันนี้ยังยังเรื่องบ่อน้ำวันนี้มากันบ่อน้ำเต็มๆคุณสุ ราวดีอ่าบอกว่าถ้าบ่อน้ำขุดตั้งแต่สมัย
เออ โบราณ อ่า
ตายายอยู่ทิศตะวันออกฝั่งเสืออย่างที่บอกเลยบ้านอิงทิศใต้มาแก้ไขยังไงดีป๋า
แล้ว อืม อ่า ก็ตั้งต้นไม้ไว้รอบๆบ่อ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็คือช่วยบรรเทาเฉยๆมันมันทำอะไรไม่ได้แต่ว่าการที่มีบ่อน้ำในทิศตะวันออกเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นมงคลนะเพียงแต่ว่ามันกลับด้าน คือในในอุดมคติของบ้านจีนเนี่ยหลังบ้านมันเป็นทิศเหนือพอหลังบ้านมันเป็นทิศเหนือปุ๊บทิศตะวันออกมันอยู่ฝั่งมังกร
อ่าใช่ เออ ถูกต้อง
อ่าและการมีบ่อน้ำที่ทิศตะวันออกมันเป็นเรื่องที่เป็นมงคล
อืม แต่พอดีคุณมีกลับบ้านกลับกันไง
เออแต่บ้านเราเนี่ยมันใช้เป็นบ้านทิศใต้ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นมีมีน้ำอยู่ฝั่งเสือ มันก็ควบคุมมันแล้วกันโดยการที่ปลูกดอกไม้สวยๆล้อม
อืม เออ
ทำตกแต่งบ่อให้มันสวยงาม
ให้ดูสดชื่นสดชื่น
เออ
อ่ะคำถามสุดท้าย
มันก็จะบรรเทาลงไปได้
คุณบรรเทาลงไปได้นะเมื่อกี้คุณธนาพรวันนี้มาเร็วไปเร็วเพราะเหลือเวลาอีกสี่นาทีให้ป๋าจะต้องไปสอนวันนี้
อืม เออ
วิชาน่าสนใจมากเป็นคนหมายเลขสาม
เออ
บ้านก็อิงตออตอจุดอจุดตะวันออก
เออ ต่อจุดอจุด
จะต้องแก้ไขยังไงไหม
ตกออก
ตะวัน ออกเปล่าเอาอีกทีนึงเร็วคำถามสุดท้ายนี้ช่วยตอบหน่อยเป็นคนหมายเลขสามก็ตอจุดอจุดบ้านก็อิง
เอาแล้วต่อจุดอจุด
อ๋อถูกต้องเขาเป็นคนหมายเลขสามแล้วบ้านก็อิงตะวันออกที่เป็นตัวแทนหมายเลขสามด้วยพอดีอยู่แล้วต้องแก้ไขอะไรไหม
เออ เออ แก้เยอะอยู่ เพราะว่าประตูหน้าเป็นอัปมงคล
ประตูหน้าจะเท่ากับประจันกับตะวันตกใช่ไหม
เจ็ดเออ
วะ มันจะแก้ไขยังไงได้ล่ะคะนี่
ใช่ไหมเจ็ดสองเจ็ด หก <laughs> เออมัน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 
เกิดความเงียบขึ้นฉับพลัน
มันไม่เป็นไรหรอกอยู่มาตั้งนานแล้วเออก็ก็แก้หาหาหาประตูมงคล
อยู่มาแล้วเออ แก้ไขในฮวงจุ้ยส่วนอื่นแล้วกันใช่
อ่าวิธีการทำให้ประตูเป็นมงคลก็ติดยันกระจกน้ำภูเขาติดไม้บรรทัดเหมือนกงฉือ
ติด อืม ใช่
แล้วก็เลือกใช้พื้นที่ที่มันเป็นมงคลสำหรับตัวเรา
เอ อลูกหน้าไอ้ด้านหน้าประตูก็ติดไอ้กระดิ่งพวงหกด้านในก็ติดรับด้วยเหรียญสามอย่างนี้แล้วกัน
เนี่ย เออก็ เอออะไรที่มันทำได้ก็ก็ทำไปเพียงแต่ว่ามันไม่แก้ไขทิศทางอย่างเนี้ยอย่างที่ป๋าบอกนะคนเราก็จะมองแต่หาทางแก้แก้อย่างเดียวบางทีมันแก้ไม่ได้มันต้องยอมรับสภาพก่อน
เออ
แล้วก็ค่อยไปจัดการ
อืม คือสิ่ง
นะมันก็จะได้ง่าย
สิ่งที่มันแก้เนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าจริงๆมันเป็นทิศทางที่ผิดมันก็ไม่เกิดความเป็นมงคลอยู่แล้วแล้วถ้าเราจะบอกว่าให้กลับบ้านอะไรมันก็คือยากเพราะฉะนั้นคุณยังอยู่อาศัยอยู่ต่อไป
เออมันผิดตั้งแต่แรกแล้วไงเออ มันทำไม่ได้หรอก เออ ก็เท่าที่มีทำทำให้มันดีขึ้นสะอาดสว่างโล่งเป็นระเบียบมากขึ้น
เออ ถูกต้อง
เลือกใช้ตำแหน่งที่เป็นมงคลมากขึ้น
อืมอืม
ประตูมันทำอะไรไม่ได้ก็ติดของที่เสริมทำให้มันเป็นมงคลมากขึ้น
ค่ะ เออ
อ่าแค่นั้นก็จะดีขึ้น
แล้วก็อย่างวันนี้ ถ้ามาเรียนคุณก็จะได้รู้เรื่องรอบบ้านแล้วว่าเอ้ยเรียกพลังยังไงเรียก
เออก็จะรู้ รอบบ้านใช่ เออหรือหรือมีอีกสองสองสองสามตอนที่ที่จะเรียนต่อไปเนี่ยก็
อีกสองเสา
เออก็เป็นเรื่องสำคัญมากทำยังไงให้ปังในยุคเก้า
ว่ะ
นะแล้วก็
เห็นไหม
อันหนึ่งสุดท้ายสัปดาห์ท้ายสำคัญที่สุดคือลดค่าใช้จ่ายยังไง
เออ
ลดรูรั่วไหลยังไง
นี่คือสำคัญมากเออก่อนที่จะคิดว่าเอ้ยในเมื่อมันมีอยู่แล้วแล้วมันแก้ไขทิศทางไม่ได้ก็ไปแก้ส่วนอื่นแล้วกันให้มันดูฟูฟู
เออ เออ ถูกถูก
อ่า อ่ะเดี๋ยวป๋าจะไปสอนแล้วถ้าเป็นไปได้ทุกคนสัปดาห์หน้าวันเสาร์หน้ามาเรียนกันนะคะ
นะ อ่า เจอกัน ก็ถ้าใครดูซ้ำนะครับก็ช่วยส่งกดไลค์กดแชร์นะ
อืม อืม
แล้วก็มีคำถามก็โพสต์ไว้นะครับเดี๋ยวตาโตเขามาอ่านแล้วก็เอาเก็บรวบรวมมา
อืม ใช่ก็จะมาถามแล้วก็มาตอบให้แบบนี้แหละถ้าใครถามในไลฟ์ตาโตตอบให้หมดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเพิ่งมาดูตามหลัง
เราก็มาคุยกัน ใช่ อืม เออ
ก็จะเอามาตอบให้อย่างนี้
อ่า
ไหวไหมเนี่ยขี้มูกไหล
ไว้ไม่เป็นไรแต่ตรวจแล้วโควิดไม่ไม่เป็น
อ่าเดี๋ยวป๋าจะ ไม่ได้ว่าอะไรเตรียมตัวขึ้นสอน
เป็นหวัด สัปดาห์นี้เห็นตาโตไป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 วัดมาเยอะแยะก็ยังเป็นสัปดาห์ของวันเกิด
จ้า พระพิฆเนศ
มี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 เรื่องเอามาสอน
ยาวๆไป สอนในห้องเรียนด้วย
สอนสอนสอนนี่ก็ได้
สอนก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวในห้องเรียนสอนอีกใช่ไหมอ่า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 ปิดท้าย
เออ สอนได้อ่า มันมีมุทราหนึ่ง เปิดโอกาสทำให้เราเนี่ยมีมี มีโอกาสใหม่ๆนะแล้วก็มีใจที่เข้มแข็งเมตตา
อืม อืม
เหมือนพระพิฆเนศ เขามุทราเนี่ยเขาเรียกคเนศ นะให้ใช้มือทำมือแบบนี้ อ่าแล้วก็ไว้ที่หน้าอก
อืม
เนี่ยเวลาเราทำมือ
ค่ะ
เออ อันนี้คือมุทราคเนศ ฝึกเวลาเราสวดมนต์หรือเวลานั่งทำสมาธิให้เราทำแบบนี้ ไว้ตรงระดับหน้าอกนะตรงหัวใจอ่าไม่ได้แน่
ไม่ต้องแน่นนะไม่ต้องแน่นอ่า
นะ
อืม
ก็จะช่วยให้เรามีโอกาสใหม่ๆ
อืม
มีจิตใจที่ดีที่เมตตา
ค่ะ
อืม
อ่าอ่ามีคำถามสุดท้ายอีกคำถามหนึ่งเขาบอกเขาชื่อคุณสำรวจเขาบอกว่าตะบองเพชรกับน้ำจอกเล็กยังตั้งครบสี่ทิศไหมครับก็ดีนะ
ก็ดีก็ตั้งไว้เลยก็ได้ครับ
เออให้สวยสวยพ่อคุณต้องตามประจำแล้วก็ทิศเหนือกับทิศใต้ในยุคเก้าก็ตั้งไว้
อ่า ใช่ เดี๋ยวป๋ามีเรื่องสอนเลย
อ่า
เอาไว้มาเรียน
โอเค
เรารู้แต่ว่าซานซามันปีนี้มันอยู่ที่ไหนใช่ไหมจริงๆอาจารย์เขียนไว้มากกว่านั้นว่า
อืม
ถ้ามันอยู่ที่เนี้ย
อืม
มันจะซวยเรื่องอะไร
ค่ะ
เออ
ก็เดี๋ยวมาแบ่งปันกันบ้างในไลฟ์แล้วกันคุณทิพาพรบอกว่าฝากขอบคุณนะคะเพราะว่าช่วงนี้เอ่อเป็นลูกศิษย์อยู่แล้วล่ะแต่ว่าช่วงนี้ติดหลายติดหลายอย่างเลยตามดูไลฟ์
นะเออ เออ อ่า โอเค
ขอให้ไลฟ์ของเรานะช่วยคุณให้
แก้ไขปัญหาไปแล้วกันนะ
โอเคงั้นป๋าไปสอน
มันนิดหน่อยถ้าสงสัยอะไรก็เข้าไปเสิร์ชดูใน Google
โอเค วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ